วัสดีน้องลุงนภาด้วยนะคะ สวัสดีคุณลุงนภานะคะ น้องประภัยทักทายนะคะ กดเข้าไปตรงนั้นนะคะ ตรงคอมเมนต์นะคะ แล้วกดอีกทีหนึ่งก็จะคำว่าปักหมุดแล้วก็ลบนะคะ จะมีเราเลือกเอาปักหมุดเนาะนภัสด้วยนะคะ น้องมาริวันทักทายนะคะ เอาขวดน้ำก่อน <laughs> ทักทายนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีช่างพีด้วยสวัสดีจ้าช่างพี ขอบคุณที่เข้ามาแวะหาป้าเด้อขอบคุณมากๆจ้านะคะ กดเข้าไปเหมือนกับเราให้เราเขียนคำพูดแหละน้อง เหมือนคล้ายๆว่าเราตอบกลับใช่ไหม สวัสดีจ้าคุณลุงนภาเรารู้ว่าเราใกล้แล้วเราก็ทำเพิ่มไปเลยน้องลุงนภาเหมือนกันนะคะ อาจจะตามกันนะคะ อาจจะ จบพร้อมๆกันนะคะ น้องสมัยน้องลุงนภานะคะ ป้ากำลังทำจะทำมาอะไรปักหมุดส่งดาวส่งหัวใจนะน้องนะ ยังกดไม่เป็นเลยเนี่ย ไม่เคยทำเลยสวัสดีน้องลุงนภาด้วยนะคะ สวัสดีคุณลุงนภานะคะ น้องประภัยทักทายนะคะ ฟัง คำตอบส่งดาวแล้วผู้ชมเพิ่มการส่วนร่วมผู้ เข้าร่วม สวัสดีพี่พรด้วยนะคะฝนตกแรงเหมือนกันค่ะ ที่บ้านเหรอน้อง ตอนนี้หยุดหรือยัง หรือ สวัสดีค่ะพี่วิราชนะคะ พี่วรรณาทักทายขอบคุณพี่วรรณาด้วยนะคะ ให้ป้าหมีพิมพ์ใหม่เลย ไม่ใช่ แสดงลิงก์นี้ระหว่างการเผยแพร่วิดีโอถ่ายทอดสดของไม่พูดก็เลยถามจ้ะโอ้นั่นแหละดีแล้วแหละน้อง ป้างงอ่ะ ป้าก็คงจะคิดว่า ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ตัวเหมือนลูกโซ่เลยนะคะ ที่ป้าทำกดที่คอมเมนต์คนแรกที่กดตอบกลับสวัสดีพี่วิราชด้วยนะคะ สวัสดีพี่วิราชด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาแวะหา <laughs> สวัสดีค่ะนะคะ น้องออยทักทายพี่วิราชนะคะ สรุปเป็นยังไงน้องออยคนหนึ่งก็พอได้นะคะ คุณประภัยก็ทักทายคุณพี่พรนะคะ นิดหน่อยๆมาเพิ่มให้เพื่อนๆบ้างนะคะ เพิ่มให้เพื่อนๆนะคะ การกดหัวใจให้กันเนาะและส่วนมากจะกดแต่ไลค์ให้กันนะคะ แล้วเห็นเพื่อนๆของเขาจะมีรูปดาวอะไรประมาณนั้นสีเหลืองๆเนาะ เย้ <laughs> เขาเขียนว่าตรงนั้นนะคะ ตอบคำถามเวลา ขึ้นไลฟ์สดใช่ไหมน้อง สวัสดีครับคุณประพลทั้งกดหัวใจทั้งกดไลค์นะคะ ทั้งกดแบบตัวการ์ตูนเราก็ทำอยู่แล้ว หยุดนะเนี่ยหยุดแต่ก็ปอแปะปอแปะอยู่ถนนก็ยังแฉะอยู่เลยนะคะ เนี่ย สวัสดีค่ะ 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 พี่หมูนะคะ น้องสมัยทักทายนะคะ ช่างทีก็สวัสดีจ้านะคะ น้องนภัสนะคะ ลูกค่ะประมาณว่าให้เขาทำมาให้เราเรียบร้อยที่ไหนได้เราต้องทำเองใช่ไหมคะ นึกว่าก็ทำเรียบร้อยนะคะ บางครั้งไปที่ห้องเพื่อน ปักหมุดเลย ดีจ้านะคะ น้องสมัยทักทายนะคะ สวัสดีคุณนภัสด้วยนะคะ น้องสมัยทักทายน้องนภัสนะคะ แต่ไม่รู้ขึ้นไหมป้าหมีพิมพ์ไปแล้ว แต่ เป็นเหมือนรูปคนธรรมดา ต้องทำอะไรอีกไหม สวัสดีจ้า กัญญาพรคำศรีนะคะ วันนี้อะไรเนาะ อะไร ป้าหมีไปเห็นน้องลงแล้วนะ รู้ว่าป้าหมีนึกว่าน้องลงพี่วิลาทักทายนะคะ น้องสมัยสวัสดีช่างพีจ้า ทักทายน้องออยทักทายน้องลุงนะคะทักทายน้องมหามาด้วยแล้วล่ะ <laughs> น้องทุกคนเนาะ ตกเรื่องเริ่มเม็ดใหญ่ลงมาอีกแล้วนะคะ สวัสดีคุณอวยพรด้วยนะคะ น้องลุงนภาทักทายนะคะ วันนี้น้องลุงนภาก็ มาทักทายครับเป็นยังไงปังหรือยังเนาะผ่านแล้วนะคะ คุณป๊อกพัชรพงศ์นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาแวะนะคะเช่นกันครับช่างพีบอกนะคะสวัสดีน้องสมัย สวัสดีคุณลุงนภานะคะ พี่วิลาทักทายนะคะ น้องสมัยสวัสดีช่างพีจ้า ทักทายน้องออยทักทายน้องลุงนะคะทักทายน้องมหามาด้วยแล้วล่ะ <laughs> น้องมหา มีค่ะน้องออยมีเครื่องหมายตัวนี้อยู่แต่มันมีขีดข้อมเหมือนเป็นรูปอะไรอีกอันหนึ่งนะคะ คู่กัน ขอบคุณคนแรกใช่ไหมป้าอ๋อยอันนี้ยาวแล้วลูกโซ่คือตัวลิงก์ค่ะ ใช่ไหม แล้วก็จะมีคุยเรื่องหัวใจเนาะป้าอ๋อยบอกส่วนมากจะเป็นข่าวลือใช่ไหมป้าอ๋อยแต่เห็นเขาคุยกันหลายห้องเลยนะคะ ตามที่ไปมานะคะ ตัวเราแสดง ความคิดเห็น น้องประภัยทักทายน้องออย ไม่มีเลยน้องออย เปิดใช้งานช่วงนั่นแหละของเยหมีก็ไม่เห็นนะคะพี่วิราชนะคะ วันนี้เนาะสวัสดีป้าอ๋อยด้วยน้องสมัยทักทายเนี่ยป้าอ๋อยบอกว่าเป็นข่าวลือตรวจเช็คหลังบ้านก่อนเด้อเราใกล้แล้วนะคะ พยายามนะคะ พยายามเสียงเพลงนะไม่ต้องใส่ได้ก็ดีเด้อ นะคะสวัสดีน้องลุงนภาด้วยนะคะ สวัสดีคุณลุงนภานะคะ น้องประภัยทักทายนะคะ ยอดมากเลยงานเยอะเงินก็เยอะนะจ๊ะใช่ไหมงานเยอะมากเลยใช่ไหมโอ้สุดยอดมันเหนื่อยนะน้องเนาะ เราก็ทำเอาที่เราสวัสดีค่ะพี่หมูนะคะน้องสมัยทักทายนะคะ ช่างทีก็สวัสดีจ้านะคะน้องนภัสนะคะลูกค้า น้องหมูนะคะ ทำไม่เป็นนะคะขอโทษทีนะคะ ไม่มีตรงนี้ให้เห็นเลยคือดาวใช่ไหมคะป้าอ๋อย หรือว่าหัวใจตอนนี้มี6ดวงและพร้อมกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณสวัสดีคุณมาริวานนะคะพี่พรสกุลทักทายนะคะ คุณลุงนภาทักทายพี่หมูสู้ๆนะคะ น้องออยบอกนะคะวันนี้ป้าหมีก็ลา ทำแล้วน้องออยแต่ว่าไม่รู้ว่าขึ้นหรือยังนะคะกดเข้าไปแล้วว่าเปิดนะคะเปิดใช้งานนะคะตอนแรกไม่ได้เปิดนะคะอันนี้เด้อถ้าปวดก็อมน้ำเกลือไว้เยอะๆเขาว่าดีนะอมน้ำเกลือนะน้องนะถ้าหายดีแล้วก็ไปจัดการซะมันทรมาน <laughs> ที่เขาส่งดาวให้เราใช่ไหมคะ คืออันนั้นใช่ไหมคะ แล้วมีรูปวงกลมเหมือนสัญลักษณ์ขีดครอบคำพูดไหมคะโอ้ย เนาะแล้วก็จังตีกับมี่เดี๋ยวทีหลังนะถ้าไม่แน่ใจจะต้องกดเข้าไปแน่นอนเลยเนาะ ตัววงกลมนั่นน่ะจะเป็นคำตอบนะ ตอบ พี่พรทักทายนะคะป้าหมีปักหมุดด้วยค่ะ ปักหมุดเหรอป้าหมีทำไม่เป็นเลยไม่มีตรงนี้เลยนะคะตัวเราสามารถทำได้เราก็ทำนะคะป้าอ๋อยเนาะไม่ว่าเรื่องอะไรใช่ไหมเขาว่ามาเราก็ว่าไปนะคะ <laughs> น้องออย อะไร ป้าหมีไปเห็นน้องลงแล้วนะรู้ว่าป้าหมีนึกว่าน้องลงคืออะไรนะเราไม่ได้ปักหมุดหรือเปล่าไม่รู้เนาะแต่ยายหมีไม่เคยปักสักทีนะคะ เพื่อนๆไปห้องไหนก็คุยกันได้ยินคุยกันแต่เรื่องหัวใจสีแดงดีคุณอวยพรด้วยนะคะพี่พรสกุลทักทายนะคะทำบ่เป็นน้องทำบ่เป็นส่งหัวใจอ่ะไม่ได้ใช่ไหมตรงที่คำว่าตอบกลับใช่ไหมคะเหมือนเดิมใช่ไหมคะหรือยังไงป้าอ๋อย ไม่เข้าใจอยู่ดีนะคะสวัสดีค่ะป้าหนูยังมาทันอยู่ไหมสวัสดีน้องลุงนภาด้วยนะคะสวัสดีคุณลุงนภานะคะน้องประภัยทักทายนะคะ สวัสดีน้องลุงนภาด้วยนะคะสวัสดีคุณลุงนภานะคะน้องประภัยทักทายนะคะ มากินข้าวเพิ่งเสร็จโอเคนะคะ ขอบคุณมากจ้าเพื่อนที่มาแวะนะคะ ขอบคุณ บ๊ายบายทุกคน love love นะจ๊ะ ตอนที่ขึ้นไลฟ์เดี๋ยวจะมีอาจจะไปขึ้นคนแรกนะพี่พรขึ้นหรือเปล่าวันนี้โอเคไหม ขอบคุณมากๆทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพี่วิระผู้ชมบางคนเข้ามาเผยแพร่ ไม่ได้นะ ต้องบอกทำไมไม่ทัก เราไม่รู้เรื่องเรานึกว่าเขาลงแล้ว เราก็เลยไม่กล้าทักเขาไง ก็มีแต่จะย้อนหลังให้อย่างเดียวนั่น <laughs> เปิดค้างไว้แล้วก็เดินไปหลังบ้านหรือเปล่าหรือว่าอาจจะทำอะไรอยู่ช่วงนั้นกลับมาก็ ไม่เห็นนะไปเขา <laughs> เดี๋ยวขึ้นเลยเด้อพี่พรจะได้ตามไปดูเด้อ โอเคนะคะ เรารู้แล้วเราก็ต่อกันได้นะทุกคนเนาะขึ้นค่ะ โอเคโอเคบ๊ายบาย จะมีรูปคนมีรูปดาวแล้วอะไรเอ่ยตัวเหมือนอะไรแหละ นึกว่าแต่เขาลงไลฟ์แล้วเพราะบ่ายโมงครึ่งไง <laughs> สวัสดีเพื่อน love เลยไทยนะคะ น้องคุณป๊อกพัทรพงษ์ทักทายนะคะ สวัสดีพี่พรพี่พรทักทายน้องประไพด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาแวะกันนะคะ เหมือนกำลัง สวัสดีน้องประไพสวัสดีจ้า